แนน ทัดดาวและ เตย หัตถยา2บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลัดฟ้าลุยลีก ญี่ปุ่น ฤดูกาล 2022-23 วันที่ 19 ตุลาคม 2565 หลังจากทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สายเลือดใหม่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการคว้าแชมป์ซีเกม สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบไฟนอลเป็นครั้งแรก และจบอันดับ 8 เนชั่นลีก 2022 อันดับ 3 AVC คัพ แชมป์อาเซียนกรังปรีก่อนส่งท้ายทีมชาติปี 2022 ด้วยการจบอันดับ 13 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 จากการชนะตุรกี โครเอเชีย เกาหลีใต้และโดมินิกัน ล่าสุด แนน ทัดดาวนึกแจ้งและ เตย หัตถยาบำรุงสุข2บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ ที่ประเทศญี่ปุ่น วีลีกดิวิชั่น 1 ประจำฤดูกาล 2022-23 โดยมีแฟนๆ และเพื่อนร่วมทีมมารอส่งด้วยบรรยากาศสุดอบอุ่น สำหรับทัดดาวต่อสัญญากับ JT Marvelous รองแชมป์เก่าต้นสังกัดเดิมไปอีกหนึ่งฤดูกาลและยังเป็นการลงเล่นต่อเนื่องเป็นฤดูกาลที่ 3 นับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อฤดูกาล 2020-21 ส่วนหัตถยาต่อสัญญากับโตโยต้าออโตบออดีควินซีสเป็นฤดูกาลที่ 2 หลังจากย้ายไปเล่นครั้งแรกเมื่อซีซั่น 2021-22 อย่างไรก็ตาม JT Marvelous ของทัดดาวมีโปรแกรมพบกับเดนโซแอริบีในวันที่ 29 ตุลาคม 2565 เวลา 11 นาฬิกา ส่วนโตโยต้ามีโปรแกรมประเดิมสนามพบฮิซามิสึสปริงแชมป์เก่าในวันเดียวกันเวลา 12:05 น.ตามเวลาประเทศไทย